คลิปนี้นะครับ มารีวิวงานเพชรสวยๆ อีกแล้วนะครับผม มีทั้งกำไล สร้อยข้อมือ แหวน แล้วก็มีสร้อยคอมาด้วยนะครับผม งานแต่ละชิ้นถือว่าเป็นงานที่คุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะฮะ วันนี้เราก็มาส่งต่อในงานหลุดจำนำนะครับ ใครที่ชอบเครื่องประดับงานหลุดจำนำนะครับผม เรามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม เผื่อจะถูกอกถูกใจชิ้นไหน สามารถแคปรูปพร้อมโปรโมชั่นได้เลยนะครับ เรามาดูพร้อมๆ กันเลยครับ เรามาเริ่มรายการแรกกันที่แหวนเพชรวงนี้กันก่อนนะครับผม setting แหวนเป็นดีไซน์งานทรงไขว้กันนะฮะ เนี่ยจะเป็นดีไซน์ทรงไขว้แบบนี้นะครับผม เป็นงานที่เหมาะใส่ติดนิ้วเลยนะครับผม เนี่ย setting แหวนโดยรวมก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาแหวนเพชรใส่ติดนิ้วอยู่นะครับผม ก็ลองพิจารณาวงนี้กันได้นะฮะ เพชรทั้งหมด 50 ตังค์นะครับผม ตัวเรือนแหวนเช็คเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้ว 75% ก็ตีเป็นตัวเรือนทอง 18K นะครับ น้ำหนัก 2.2 กรัมนะฮะ ขนาดของแหวนเขาเป็นไซส์เล็กนะครับผม ไซส์ 45 นะฮะ สำหรับลูกค้าที่สนใจชิ้นงานก็สามารถปรับไซส์กันได้นะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็เป็นดีไซน์งานที่ใส่สวยแบบนี้เลยครับ เป็นงานที่เหมาะใส่ติดนิ้วเลยนะครับผม ความกว้างของหน้าแหวนก็ประมาณครึ่งเซนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นแหวนใส่ติดนิ้วใส่ติดตัวใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ สำหรับวงนี้ท่านใดที่สนใจนะฮะ เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน EP วันนี้เหลือเพียง 18,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นดีไซน์งานที่เหมาะใส่ติดนิ้วเลยนะครับผม เวลาลูบสัมผัสหน้าแหวน ไม่ได้สะดุดกับเพชรหรือสะดุดกับเตยแต่อย่างใดเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นดีไซน์แหวนที่เหมาะใส่ติดนิ้วเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็เป็นแหวนที่ถามหากันอยู่บ่อยๆ เลยนะครับผม ก็คือแหวนเพชรแถวเรียงแบบนี้นะฮะ ดีไซน์ setting เขาจะฝังล็อกเข้าไปในตัวเรือนของแหวนนะฮะ ดังนั้นเวลาลูบสัมผัสก็ไม่ต้องกังวลว่าจะสะดุดเลยนะครับผม สวยงามเลยนะครับผม เป็น setting ที่เรียบๆ แต่ดูดีเลยนะฮะ ก้านแหวนด้านข้างของเขาก็จะเป็นก้านเกลี้ยงๆ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ดีไซน์เขาก็จะเรียวลงอยู่เล็กน้อยเกือบจะเสมอกันเลยนะครับ วงนี้เพชร 5 เม็ด น้ำหนักเพชรรวม 85 ตังค์นะฮะ เป็นเพชรประมาณ 95 นะครับ วงนี้เช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 37% นะครับผม น้ำหนัก 3.4 กรัมนะฮะ ขนาดของแหวนมาด้วยไซส์ เป็นไซส์ 51 นะครับผม ใส่นิ้วนางนิ้วก้อยก็ถือว่าสวยนะครับ ขนาดความกว้างของหน้าแหวนก็ประมาณครึ่งเซนเช่นเดียวกันนะครับผม ใครที่กำลังมองหาแหวนเพชรใส่ติดนิ้วอยู่นะฮะ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าสวยเลยนะครับ นะ เป็นดีไซน์เพชรแถวเรียงนะครับผม ทรงนี้เป็นดีไซน์งานยอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับ สำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน EP วันนี้เหลือเพียง 25,000 บาทนะครับ เพชรทั้งหมด 5 เม็ด น้ำหนักเพชร 85 ตังค์นะครับผม เนี่ยเป็นดีไซน์ที่สวยนะครับผม เฉลี่ยเม็ดละ 17 ตังค์นะครับ รายการต่อไปนะครับผมก็เป็นแหวนใส่ติดนิ้วสวยงามเช่นเดียวกันนะฮะการฝังเพชรของเขาก็จะเป็นฝังกระจุกแบบนี้นะครับผมทำให้ชิ้นงานดูมีความโดดเด่นของหน้าแหวนเขาเลยนะครับผมและก้านเขาจะเป็นก้านมนแบบนี้นะฮะด้านล่างตรงนี้ถือว่าเป็นก้านที่เสมอกันนะครับ ดีไซน์คล้ายๆกับทรงเปียกปูนเรียงต่อกันนะฮะสวยงามเช่นเดียวกันนะครับผมตรงนี้เขาจะมีตอกอยู่ใต้ท้องแหวนตรงนี้ด้วยนะฮะเป็นตอกของจูบิลี่นะครับ นี่นะครับผมเขาจะมีตอกอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เป็นของงานแบรนด์นะฮะวงนี้เพชรทั้งหมด 53 ตังค์นะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำประมาณ 96 นะครับตัวเรือนแหวนเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 75%นะครับผมอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของทอง 18K นะครับน้ำหนัก 3.9 กรัมนะฮะขนาดแหวนวงนี้มาด้วยไซส์เป็นไซส์ 59 นะครับ ชื่นชอบชิ้นงานก็สามารถแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็ถือว่าสวยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นชิ้นงานที่ได้ดีไซน์ได้ความสวยของหน้าแหวนเลยนะครับ ความกว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณครึ่งเซนเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นแหวนที่เหมาะใส่ติดนิ้วเลยนะครับสำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นใน EP วันนี้เหลือเพียง 25,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับ เป็นงานหลุดจำนำนะครับ ผมดังนั้นก็จะมีแค่แบบละ 1 วงเท่านั้นนะครับ ผมสนใจก็รีบทักกันมาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่ต่างหูเพชรนะครับ ผมคู่นี้จะเป็นต่างหูเพชรเม็ดเดียวนะฮะก็จะมีข้างละ 1 เม็ดนะครับผมแล้วก็ดีไซน์ต่างหูของเขาก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่เรียบๆแต่ดูดีเลยนะฮะดีไซน์ของเขาจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ถือว่าเป็นแป้นเสียบหางกระรอกนะฮะ ดีไซน์แป้นแบบนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เหมาะใส่ติดตัวนะครับผมเพราะเป็นชิ้นงานที่ใส่ง่ายแล้วก็ถอดง่ายด้วย และอีกทั้งยังหลุดยากด้วยนะครับผมสวยงามนะครับผมวงนี้ก็ใครที่กำลังมองหาต่างหูเพชรเม็ดเดียวใส่ติดตัวอยู่ก็ลองพิจารณากันได้นะฮะคู่นี้เพชร 24 ตังค์นะครับผมเฉลี่ยเม็ดละ 12 ตังค์นะฮะตัวเรือนทองเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 75%ก็ตีเป็นตัวเรือนทอง 18K นะครับน้ำหนักรวม 3.3 กรัมนะฮะเป็นต่างหูเล็กๆต่างหูน่ารักใส่ติดตัวได้เลยนะครับผมขนาดความกว้างของหน้าต่างหูเขาประมาณ 3 มิลลิเมตรแล้วก็ในส่วนของความสูงนะฮะ1เซนกว่าๆนะฮะในช่วงของการใช้งานติ่งหูตรงนี้สำคัญนะครับผมลูกค้าก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ ประมาณครึ่งเซนกว่าๆนะครับผม ตรงนี้จะมีผลกับการใช้งานนะฮะว่าขนาดของใบหูแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับผมจะไม่เท่ากันนะฮะก็ลองพิจารณากันได้นะครับผมสำหรับคู่นี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน EP วันนี้เหลือเพียง 18,900 บาทนะครับเป็นชิ้นงานที่เหมาะใส่ติดตัวนะครับผมเป็นต่างหูเพชรเม็ดเดียวนะครับผมแล้วก็น้ำเพชรประมาณ 95 นะครับท่านใดที่สนใจนะฮะก็สามารถรับพร้อมราคาโปรโมชั่นที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักร้านเพชรพลอยมิสุวรรณของเรากันได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นต่างหูเพชรเม็ดเดียวอีกดีไซน์หนึ่งนะครับผมแต่ละแบบแต่ละดีไซน์ก็จะมีความสวยแตกต่างกันไปนะฮะขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าชื่นชอบงานแบบไหนนะครับผมทรงนี้ก็ถือว่าเป็นทรงที่ถามหากันอยู่บ่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับผมเนี่ยการดีไซน์เขาจะฝังแบบตาม้าแบบนี้นะฮะด้านหลังของต่างหูของเขาก็จะเป็นแป้นเสียบกลมแบบนี้ทั้งคู่เลยนะครับ คู่นี้เพชรทั้งหมด 50 ตังค์นะฮะเฉลี่ยเม็ดละ 25 ตังค์นะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดประมาณ 96 นะครับ ตัวเรือนทองเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมปกติจะตีเป็นทอง 90 แล้วนะครับ น้ำหนัก 3.2 กรัมนะฮะหน้าต่างหูนะครับผมก็ประมาณครึ่งเซนกว่าๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดที่ใส่ติดตัวได้ทุกวันเลยนะครับ เป็นต่างหูเพชรเม็ดเดียวนะฮะคู่นี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษในคลิปวันนี้เหลือเพียง 23,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ยเป็นดีไซน์งานที่ยอดนิยมเลยนะครับผมแล้วก็ทรงนี้เป็นทรงที่ถามหากันอยู่บ่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับ สวยงามเลยนะครับผมด้านหน้าต่างหูเขาจะทำเป็นตัวเรือนสีขาวนะครับผมและตัวเรือนทั้งหมดจะเป็นตัวเรือนสีทองนะครับผมสวยงามนะฮะใครที่สนใจก็รีบแคปรูปไว้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเรามาดูสร้อยข้อมือเลสกันบ้างนะครับผมเส้นนี้ก็เป็นดีไซน์งานโมเดิร์นเลยนะครับผมจะเป็นเลสเพชรครึ่งหน้านะฮะแล้วก็ดีไซน์ของสร้อยของเขาก็จะเป็นดีไซน์เหมือนกันทั้งเส้นเลยนะครับผมเป็นดีไซน์งานฉลุแบบนี้นะฮะตรงกลางเขาจะประดับด้วยเพชรนะฮะมีเพชรประดับทั้งหมด 46 ตังนะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดประมาณ 96 นะฮะตัวเรือนสร้อยเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 75%นะครับผมก็ตีเป็นตัวเรือนทอง 18K นะครับผมน้ำหนัก 11.2 กรัมนะครับผมเป็นน้ำหนักรวมทั้งชิ้นงานนะครับ ความยาว 16 เซนครึ่งนะครับผมเวลาสวมใส่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นดีไซน์งานที่สอดรับกับข้อแขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ จะมาด้วยลิ้นล็อกแล้วก็มีหนวดกุ้งล็อกกันร่วงอีก 2 ฝั่งนะครับผมเป็น setting งานที่เหมาะใส่ติดตัวเลยนะครับ ขนาดความกว้างของหน้าสร้อย ผมจะวัดในช่วงที่กว้างที่สุดก็เกือบเกือบ1เซนนะครับผมสวยงามนะครับผมเป็น setting ที่เป็นดีไซน์แนวงานโมเดิร์นเลยนะครับ งานฉลุแบบนี้ก็สามารถสวมใส่ได้ทุกวันเลยนะครับสำหรับเส้นนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน EP วันนี้เหลือเพียง 49,900 บาทนะครับ ลูกค้าก็ลองพิจารณาชิ้นงานกับโปรโมชั่นที่อยู่บนหน้าจอนี้ ทักไลน์ร้านของเรากันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมมาเป็นสร้อยคอพร้อมขั้วเพชรนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นงานชิ้นเดียวกันเลยนะครับผมเป็นดีไซน์งานที่มาพร้อมกันเลยนะฮะจะไม่สามารถแยกออกกันได้นะฮะขั้วนี้จะเป็นขั้วเพชรนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสายสร้อยก็จะเป็นงานทองตัดลายรอบเส้นแบบนี้นะครับผมด้านในนี้จะเป็นสายสร้อยที่เป็นลายโซ่นะครับผมเนี่ยสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ เป็นชิ้นงานที่ใส่สวยใส่หรูได้เลยนะครับผมเวลาสวมใส่เขาจะใช้วิธีปลดจากห่วงตรงนี้นะฮะที่เป็นห่วงกลมตรงนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีหนวดกุ้งล็อกนะครับผมก็คือใช้ในกรณีที่คล้องจี้หรือ เวลาที่สวมใส่นะครับผม สวยงามนะฮะ ไม่คล้องจี้ก็ถือว่าสวยนะครับผม หรือใครที่มีจี้เพชรก็คล้องได้สวยงามเลยนะฮะ อันนี้นะครับผม เพื่อให้เห็นภาพผมจะขึ้นหุ่นแบบนี้นะฮะ เวลาเราสวมใส่ ถ้าเราไม่ได้ใส่จี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่อันนี้จะเป็นขั้วจี้นะครับผม ขั้วเพชรก็สามารถคล้องกับจี้ที่เรามีอยู่ได้เลยนะครับผม สวยงามเลยนะครับผม เป็นดีไซน์งานที่มาพร้อมกันเป็นเซตเลยนะครับผม จะไม่สามารถแยกออกกันได้นะฮะ ขั้วเพชรจะมีเพชรรวมทั้งหมด 1 กะรัต 20 ตังค์นะครับผม เป็นเพชรขาวน้ำประมาณ 96 นะฮะ ชิ้นนี้เราเช็คเปอร์เซ็นต์ 2 จุดนะฮะ ในจุดที่เป็นขั้วเพชรเช็คออกมาได้ 78.1% นะฮะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นสายตรงนี้เช็คได้ 75% กว่าๆ นะครับผม ก็ตีเป็นตัวเรือนทอง 18K นะครับผม นี่ setting ดีแล้วก็ดีไซน์เขาได้นะครับผม น้ำหนักรวม 17.9 กรัมนะครับผม เป็นน้ำหนักรวมทั้งชิ้นงานนะฮะ แล้วก็ความยาว 17 นิ้ว ก็ถือว่าเป็นขนาดความยาวที่เน้นโชว์จี้โชว์หน้าสร้อยสวยงามเลยนะครับ เนี่ย ใครที่มีจี้เพชรยังขาดสร้อยอยู่นะครับผม หรืออยากได้สร้อยแบบใหม่นะฮะ ที่เป็นลายทองตัดลายแบบนี้นะครับผม ก็สามารถพิจารณาชิ้นนี้กันได้นะฮะ สำหรับในคลิปวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม เหลือเพียง 89,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ สวยงามนะครับผม เป็นดีไซน์ที่สวยหรูเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็งานหลุดจำนำก็จะได้ราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับผม มาเป็นงานกำไลกันบ้างนะครับผม ใครที่ชอบสวมใส่กำไลในชีวิตประจำวันนะฮะ ก็ลองมาดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม มีมานำเสนอ 3 รายการด้วยกันนะครับผม วงนี้ก็เป็นกำไลสวยงานโมเดิร์นเช่นเดียวกันนะฮะ หน้ากำไลเขาจะทำเป็นรูปดาวแบบนี้นะครับผม แล้วก็ก้านเขาจะเป็นก้านกลมรอบวงนะครับ ก็จะออกเป็นทรงรีจะสอดรับกับข้อแขนนะครับผม เนี่ย ชิ้นงานเขาเป็นลิ้นล็อก แล้วก็มีหนวดกุ้งล็อกกันร่วงอีกหนึ่งชั้นนะฮะ ในรูปดาวนี้จะมีเพชรประดับทั้งหมด 37 ตังค์นะครับผม เป็นเพชรขาวน้ำสะอาดนะฮะ ขนาดความกว้างหน้ากำไลผมจะวัดในส่วนของดาวตรงนี้ก็ประมาณ 1 เซนครึ่งกว่าๆ นะครับผม ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ใส่ติดตัวใส่สวยงามได้เลยนะครับ ตัวเรือนกำไลเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 75% นะครับผม ก็ตีเป็นตัวเรือนทอง 18K นะฮะ น้ำหนักรวม 8.1 กรัมนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางวงนี้นะครับผม 5.4 เซนติเมตร ก็เทียบสร้อยข้อมือก็โดยประมาณ 15 15 ครึ่ง ก็ใส่สวยงามเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบงานกำไล ชอบงานแบบงานโมเดิร์นแบบนี้นะครับผม ก็รับไปเลยใน EP วันนี้ เหลือเพียง 38,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เนี่ย เป็นตัวเรือนทอง 18K นะฮะ แล้วก็เพชรทั้งหมด 37 ตังค์นะครับผม เป็นเพชรขาวน้ำสะอาดประมาณ 96 นะครับ งานใส่สวยเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ก็เป็นรูปดาวเช่นเดียวกันนะครับผมเนี่ยฮะแต่ละแบบแต่ละดีไซน์ก็จะมีความสวยแตกต่างกันไปนะฮะดาวนี้ก็สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 3 ดวงด้วยกันนะครับผมแล้วก็ในรูปดาวก็จะมีเพชรประดับอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งวงนี้จะมีเพชรรวมทั้งหมด 35 ตังค์นะครับผมสวยงามเลยนะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำประมาณ 96 นะฮะชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นงานโมเดิร์นเช่นเดียวกันนะฮะก้านกำไลเขาจะเป็นก้านคู่แบบนี้นะครับลูกค้าสังเกตด้านหลังนะฮะเขาจะเป็นสปริงแบบนี้นะครับผมเนี่ยเป็นงาน free size สามารถดึงหดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นงานแบบนี้นะฮะ สวยงามเลยนะครับผมเป็นชิ้นงานที่เหมาะใส่ติดตัวและไม่อับแต่อย่างใดเลยนะครับผมเพราะดีไซน์งานเขาจะออกเป็นงานโปร่งๆแบบนี้นะฮะวงนี้เพชรทั้งหมด 35 ตังค์นะฮะตัวเรือนของกำไลเช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 75%ก็ตีเป็นตัวเรือนทอง 18K นะครับน้ำหนัก 13.6 กรัมนะฮะน้ำหนักถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับขนาดกึ่งกลางของกำไลก็ประมาณ 5.8 เซนติเมตรเทียบสร้อยข้อมือก็ประมาณ 15 ครึ่ง 16 ก็ถือว่าใส่สวยนะครับสวยงามนะครับผมทรงกำไลเขาจะออกเป็นทรงรีแบบนี้นะฮะในส่วนของความสูงก็เกือบเกือบจะ1เซนติเมตรนะครับผมจะวัดในช่วงที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะฮะสำหรับวงนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษใน EP วันนี้เหลือเพียง 58,000 บาทเท่านั้นเองนะครับวงนี้ได้น้ำหนักนะครับผมน้ำหนักรวม 13.6 กรัมนะครับผมตัวเรือนทอง 18K เช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 75% นะครับผมตามมาตรฐานทอง 18K เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมสุดท้ายสำหรับ EP วันนี้นะครับผมเรามาปิดท้ายกันด้วยงานดีไซน์สวยวงนี้นะฮะวงนี้ถือว่าเป็นชิ้นงานที่เน้นตัวเรือนทองนะครับผมแล้วก็ประดับเพชรดีกว่านะฮะเขาจะประดับเพชรตรงที่เป็นอักษร CC ตรงนี้แล้วก็ประดับด้วยเพชรที่เป็นเพชรแถวตรงนี้ทั้งสองฝั่งนะครับผมและเรือนของกำไลวงนี้โดยรวมก็เป็นทองล้วนเลยนะครับผมคล้ายๆเป็นเลสแบบนี้นะฮะสวยงามนะครับผม ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ใส่สวยเช่นเดียวกันนะฮะด้านหลังของเขาจะเป็นหนวดกุ้งล็อก 2 ชั้น แล้วก็เป็นลิ้นล็อกแบบนี้นะครับผมใครที่อยากได้เครื่องประดับที่เป็นเน้นทองเยอะๆนะครับผมก็แนะนำวงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นดีไซน์งานโมเดิร์นซะด้วยนะฮะดีไซน์เขาจะคล้ายๆเป็นเข็มขัดนะฮะสวยงามนะครับผมเป็นดีไซน์งานโมเดิร์นชิ้นนี้จะมีเพชรรวมทั้งหมด 82 ตังค์ด้วยกันนะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดนะครับผมประมาณ 96 นะฮะในส่วนของความกว้างผมจะวัดในช่วงที่เป็นตัวอักษร C นะฮะประมาณ 1 เซนกว่าๆเลยนะครับผมแล้วก็ในช่วงที่เป็นก้านกำไลก็ประมาณ1เซนติเมตรนะครับผมก็ถือว่าเป็นกำไลที่ใส่สวยงามได้เลยนะครับผมเนี่ยลายของเขาจะเป็นลายเกลียวแบบนี้รอบวงเลยนะฮะ สวยงามนะครับผมเป็นดีไซน์งานโมเดิร์นที่ดูสวยแล้วก็ดูแพงเลยนะครับผมวงนี้เช็คเปอร์เซ็นต์แล้ว 72.3%ก็แจ้งตามเปอร์เซ็นต์จริงที่เช็คมานะฮะน้ำหนัก 28.3 กรัมนะครับผมน้ำหนักก็ถือว่าเยอะด้วยนะครับขนาดของกึ่งกลางกำไลวงนี้นะฮะก็ประมาณ 5.4 เซนติเมตรเทียบสร้อยข้อมือก็ประมาณ 15 ครึ่ง 16 ก็ถือว่าใส่ได้นะครับผมเนี่ยใครที่ชอบงานกำไลงานโมเดิร์นเน้นทองเยอะๆ ทองล้วนๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ยังได้ดีไซน์สวยอีกนะฮะก็ลองพิจารณาวงนี้กันได้นะครับผมสำหรับใน EP วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษวงนี้นะครับผมเหลือเพียง 119,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ งานแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมเพราะเป็นงานที่ดีไซน์สวยแล้วก็ได้ราคาที่คุ้มค่านะฮะใครที่สนใจก็ลองพิจารณาชิ้นงานกับโปรโมชั่นที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักไลน์ร้านเพชรพลอยมีส่วนของเรากันได้เลยครับ